สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกิฟอีกแล้วนะคะ ในช่องของ Makhamkoo Crochet and DIY นะคะ วันนี้เราก็จะมาถักโบไว้อาลัยแบบที่ 2 กันนะคะ จะใช้เป็นไหมพรมนะคะ 1 เส้นแล้วก็ใช้เข็มถักเบอร์ 4 นะคะ อันนี้กิฟจะใช้เป็นไหมพรมสีน้ำตาลมาถักให้ดูนะคะ เพราะว่า ไหมพรมสีดำนะคะ ถ้าถักก็จะมองไม่เห็นนะคะ เราจะขึ้นโซ่นะคะ ทั้งหมด 30 โซ่ จากนั้นนะคะเราก็จะขึ้นโซ่นะคะ 1 โซ่ แล้วก็ถัก C นะคะ ลงไปที่หลักถัดไป จะถัก C นะคะ ทั้งหมด 30 C นะคะ เมื่อเราถักเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ จากนั้นก็จะ ตัดไปใหม่นะคะ เราก็จะมัดเป็นปมนะคะ จากนั้นก็จะนำน้ำยาเคลือบเล็บมาทาเพื่อล็อกปมใหม่ไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำชิ้นงานมาพับเป็นโบนะคะ โดยจะพับแบบนี้เลยนะคะ เมื่อพับโบเสร็จแล้วก็จะนำไหมพรมนะคะ1เส้น มาพันให้เป็นโบนะคะ พันแบบนี้นะคะทั้งหมด5รอบนะคะ จากนั้นนะคะก็จะนำเข็มร้อยลูกปัดนะคะมาร้อยเข้ากับไหมพรมนะคะแบบนี้ แล้วก็มาร้อยที่ลูกปัดนะคะ จากนั้นก็จะผูกปมนะคะที่ด้านหลัง โดยที่ลูกปัดนะคะเราจะให้อยู่ที่ด้านหน้าแบบนี้ ก็จะผูกปมนะคะ ปลายไหมเรายังไม่ต้องตัดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำมา ร้อยเข้ากับเข็มกลัดของเรานะคะ แต่นี้นะคะโบของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในคลิปถัดไปนะคะ ก็จะมีโบอีกแบบหนึ่งนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและเป็นกำลังใจให้กิฟด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย